ก่อนตัดผมเราต้องหวีส่งผมก่อน ก่อนที่เราจะซอยเนี่ยเราต้องหวีก่อนนี่ส่งลูกค้าเนี่ยเสยขึ้นไหมพี่ปกติ
ว่าไปเลย
อ่าต้องดูก่อน ไม่งั้นเราจะไม่รู้เลยเห็นไหมถ้าเราหวีปุ๊บเห็นไหมมันเป็นทรงเสยเลยเห็นไหมเห็นไหม
ตอนซื้อซื้อมาเท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่
อ่า อ่าเนี่ยดู
ซื้อมาเท่าไหร่
หวีผม
ทั้งหมดร้อยห้า
อ่ะ ทีนี้เราจะเริ่มจากข้างหน้าก่อนช่อข้างหน้าก่อนครับช่อข้างหน้าเนี่ย
ร้อยห้าสิบวันนี้
กว้างประมาณสักสองนิ้วสามนิ้วตรงนี้ตรงกลางช่อตรงกลางเลยครับยกผมเก้าสิบองศาเก้าสิบองศาไม่ใช่ตรงนะ ถ้าตรงไม่ใช่เก้าสิบครับผมด้านหน้าเนี่ยมันเป็นวงกลม เป็นวงกลมเนี่ยนะเก้าสิบก็เคยมันจะ
ขออีกสองหลอดนะ
ฮะ
เฉียงออกมาแบบนี้
ขออีกสองหลอดนะวันหลังวันหลัง
เออได้ได้ได้
เก้าสิบ ซึ่งความยาวที่เราต้องการก็คือเอานิ้วเราเนี่ยเป็นที่ตั้ง
วันนี้เลยก็ได้เดี๋ยวพี่ไปซื้อให้เลย
เนี่ยไอเนี่ย
นิ้วเราเนี่ยหนึ่งสองสาม
ไอเนี่ยที่ นี่นี่ใบที่นี่
ตัวนี้ประมาณสามนิ้วครับ
นี่ไปเลย
นี่
ถ้าเราต้องการสองนิ้วทำยังไง
ใบที่ตอนนั้นเนี่ยอนุโมทนาในนี้ใบ
ครับเราจะเอาสองนิ้วมาตั้ง
ตัดผมใช่ไหมครับ
อ่าอ่า ใบนี่นี่ของพวกเราวันนั้น
ออกไปแล้วหนึ่ง
ร้อยเก้าสิบห้า
เห็นไหม
อ๋อร้อยเก้าสิบห้า
ถ้าจะเอาสี่นิ้วล่ะเอาสี่นิ้วมาตั้งเลย
เอาใส่ใส่กันเลยพี่คน
ร้อย
เนี่ยหนึ่งสามแล้วใช่ไหมอ่า
อื่นได้
อ่าอ่าของมันนี่พอแล้ว
ทีนี้ ยกขึ้นมาอีกสักหนึ่งนิ้วเนี่ยสี่นิ้วประมาณนี้
อ่ะร้อยเก้าสิบห้า
เอาอีกสักสองหลอดไหม
สี่นิ้ว
ของหลอดเหรอ
ทีนี้ผมของพี่เขาเนี่ย
ใช่เอาตรงนี้พี่
เสยขึ้นเนี่ย
ตรงนี้อ่ะตรงเนี้ย
เอาประมาณสัก
ร้อยเก้าสิบ
จะเอาทิ้งไว้เลยหรือว่าหรือว่าไอ้นี่ครับ
สองนิ้วครึ่ง สองนิ้วเนี่ยสองนิ้วใช่ไหม
เก็บไว้
หรือว่าตอนถึงเวลามาเก็บ
อ่า แบบว่าประมาณสามนิ้ว
แล้วเอาเอาเท่าไหร่เอา
เนี่ยเอาออก ตัดออกครั้งที่หนึ่ง
เดี๋ยวสองเอาสองหลอดนี้ก่อน
เอาเอา
อ่ะ
เอาสองหลอดนี้ก่อน
ตัดให้เลย
เอาเอาสองหลอดนี้ก่อนก็ได้
ตัดให้เลย
ร้อยเก้าสิบห้า
ดูไว้นะครับ
ให้คนวีก่อน
อ่า
การหวีผมจับหวีหวีเนี่ยมันเป็นหวีจริงๆแล้วมันจะใช่หวีซอย
ฮะ เฮ้ยเอาไป อ้าว
จะนั่งไหมครับลุง
เออ
อ่ะหวีใช่กับตามร้านทั่วไปใช้หวีแบบนี้
ของลุงนี่ลองสองหลอดนี่ก่อนแล้วกันเนาะ
หวีซอย นะ
อ่าอ่า
ดึงขึ้นมา ประมาณสามนิ้วข้างหน้าสามนิ้ว ดึงให้ตึงเฉียงออกไปเก้าสิบองศาเก้าสิบองศา
เดี๋ยวจะบอกให้น้องนับสามนิ้วก็ถึงนับนิ้วเนี้ยนับนิ้วของเรานับนิ้วของเรา
อ่า นับนิ้วเนี่ยครับ อ่า
ลองศูนย์
อาจจะไม่อาจจะไม่ใช่นิ้วเป็นเซนเลยนะแต่ว่าสามนิ้วก็คือสามนิ้ว
เนี่ยถ้า ถ้าถ้าสองนิ้วก็เนี่ยสองนิ้วเนี่ยสองนิ้วออกไปแล้วเนี่ยถ้าสามก็ตั้งสามเลย ตั้งสามเลยอ่าผมจะเอาสามนิ้วแล้วกัน
ตัดผมเลยครับ นั่งเลยนั่งเลย
อ่าสามนิ้วทีนี้เราจะตัดเอาสอนไปง่ายๆก่อนแบบตัดตรงก่อนนะไม่งั้นถ้าเอาอะไรแบบนู้นแบบนี้มันจะยากเอาง่ายๆก่อนตัดเลยตัดตรงเลยครับ เนี่ยไกลไลแล้วตรงนี้สามนิ้ว ทีนี้แบ่งครึ่งหนึ่ง ซ้ายขวา เอาส่วนด้านข้างนี่มาวัดกับ ผมด้านข้าง
เมียนไฟเมียนไฟ
ตามรูปหน้าผาก
เก้าอี้เก้าอี้
ยกขึ้นมาสามนิ้วเหมือนเดิมครับ
เก้าอี้
มันต้องเท่ากัน
นี่
เชื่อมกับ
เก้าอี้เก้าอี้เรียง
เนี่ย
ไกลไลเลย
พอได้ทั้งนั้นปุ๊บ
เก้าอี้เก้าอี้
ทีนี้ครั้งสุดท้ายเนี่ยต้องเชื่อมกับ ที่เบอร์สองข้างๆที่เราตั้งไว้เมื่อกี้เนี่ยต้องเชื่อมกับข้างๆเลยเนี่ย มันจะต่อจากตรงนี้เลย เชื่อมจากตรงนี้ อ่าข้างซ้ายขวาได้แล้วข้างที่สองเราเอา อาจารย์ใหญ่คืออาจารย์ใหญ่ ไกด์ไลท์ที่ผาจะตัดต่อไปเอาตรงนี้เป็นตัวแกนหลักที่ตั้งวัดต่อไปมือเราเป็นสามนิ้วเหมือนเดิม
还要吗？还要吗？还有还有。
อ่ะดึงไปนูมไปข้างหน้าเก้าสิบองศาตัดเชื่อมนะส่วนด้านข้างนี้มาเชื่อมกับ ผมที่สูงที่เราขึ้นไปไม่รู้เบอร์สีหรือเบอร์อะไรก็แล้วแต่มาเชื่อมกันให้ได้ครับ เฉียงลงมาเลยมาเชื่อมกับขอบข้างๆเลย เชื่อมกับขอบข้างๆเลยอ่าได้แล้วด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาตรงกลางฉีดน้ำให้เปียก นี่นี่นี่ การฉีดน้ำให้เปียกการฉีดน้ำก็ต้องเรียนนะ โอ้ย
啊，还要啊，还要一个，那边那边那边。不要紧。
没关系，谢谢。 อ่ะเนี่ยทีนี้พอเราได้ด้านหน้าแล้ว เราเอาช่อตรงกลางที่จริงถ้าเราไม่แบ่งแยกตรงกลางเนี่ยจับทั้งหมดเลยเอาแบบง่ายๆเลยเอาแบบว่าง่ายๆเลยจับทั้งหมดนี่แหละ ง่ายๆเลยรวบให้หมดเลยถ้าเรามาแบ่งบางทีเราแบ่งไม่เป็นอะไรเอาแบบง่ายๆทั้งหมดนี่เลยเอาแบบมืออาชีพเขาทำยกขึ้นมาสามนิ้ว เพราะ ข้างหน้าเนี่ยสามนิ้วไหม
สามนิ้ว
มันต้องสามนิ้วเท่ากันหมดเลย รวบขึ้นมาสามนิ้วด้านหน้าเนี่ยก็อย่าให้หายเนี่ยยังอยู่ในมือผมเห็นไหม พอดีเลยแล้วตัดเชื่อมกับสามนิ้วตัดเชื่อมกับผมด้านหน้า แล้วก็แบบนี้ครับ ต่อไปเรื่อยๆสามนิ้ว ไม่ต้องลังเลไม่ต้องกลัวอะไรเลย
ตรงนะครับ
สามนิ้ว
ตรงนะครับ
ยกขึ้นมาให้ได้ตั้งนิ้วเราเนี่ยตั้งสามนิ้วอย่าให้ต่ำถ้าต่ำไม่เท่ากันสามนิ้วแบบนี้
ต้องดึง
ไล่ไปข้างหลังเลยครับ
ต้อง
สาม
ดึงให้ถึง
ครับดึงให้ตึง
ดึงให้ถึงเก้าเก้าสิบใช่ไหมครับ
ดึงให้ตึง ครับดึงให้ตึงเก้าสิบเนี่ยผมเก้าสิบเห็นไหมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะแล้วก็เก้าสิบ ตรงนี้เนี่ยเชื่อม ที่กับที่เราตัดอยู่เมื่อกี้เนี้ยตรงนั้นต้องเชื่อมให้เสมอกับตรงนั้นแล้วก็มาโค้งขึ้นมาแล้วเนี่ยเนี่ยดูรูปแบบทรงผมไหม เนี่ยรูปมันบอกอยู่แล้วเนี่ย อันนี้คือตรงกลางเนี่ยได้แล้วครับทีนี้มาด้านข้าง เรามาแปลงไปเลยหวีเข้ารูปเดิมหวีเข้าทรงเดิม อ่าหวีเข้าทรงเดิมฉีดน้ำให้เปียกเพราะว่าการที่เราฉีดน้ำให้เปียกเนี่ยดึงปุ่มจะได้ อ่าทีนี้ อันนั้นแปลงทีนี้เอาผมด้านข้างนี่จับขึ้นมา เนี่ยจับทั้งหมด ไล่จากข้างบนนี่ก่อน เนี่ยสามนิ้วเหมือนเดิมทุกที่เลยสามนิ้วหมดเลยครับ ดึงผมตรงนั้นให้ตรงตรงนั้นอย่าลากไปอย่างงไปข้างหน้าอย่าเงยด้านหลังอย่าดึงข้างบนอย่าซ้ายขวาให้ตรงกับตรงนั้นเลยผมตรงไหนโคนมันอยู่ตรงไหนให้มันตรงตรงนั้นตามองศาของรูปหัว อ่าทีนี้ตรงนี้เมื่อกี้ได้ตรงๆใช่ไหมพอมาตรงนี้ตรงแบบเดิมไม่ได้แล้วเนี่ยเส้นผมอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้วมันต้องเอียงตามรูปหัวแสงอาทิตย์อ่ะ เคยเห็นแสงอาทิตย์ไหมมันจะออกตรงอ่าให้ได้เข้าใจตรงนั้นสามนิ้วเหมือนเดิมครับแล้วพอสุดท้ายตรงนี้มาเชื่อมครับเชื่อมให้ติดเลย ดึงขึ้นมาแล้วเชื่อมให้ติดเลยตรงนี้มันจะไม่มีขอบอ่าทีนี้จับแบบนี้มาเรื่อยๆจับที่ไหนก็ได้แต่สามนิ้วอย่าลืมด้านบนส่วนด้านข้างมาเชื่อมกับ ขอบตรงนี้ดึงขึ้นมาปุ๊บมันจะเห็นเหลี่ยมมันจะเห็นให้เราเห็นครับ บางทีเราไม่จำเป็นต้องวาดอะไรแค่จับขึ้นมาแล้วดึงผมถูกองศาถูกที่มันจะให้เราเห็นเลยคุณจะตัดตรงไหน มันจะเห็นเลยเนี่ยเห็นไหมเป็นเหลี่ยม จะจับไปทีนี้รอบๆครับดึงขึ้นมาแล้วจะเห็นเลยเป็นเหลี่ยมอ่าส่วนข้างบนเนี่ยก็สามนิ้วสามนิ้วตั้งถ้ามันไม่พอก็ไม่ต้องตัด เนี่ยเป็นเหลี่ยมนะครับอ่าแบบนี้เสร็จแล้วข้างนึง ข้างนี้เหมือนเดิมครับ แค่มัน อ่าเนี่ยดึงปุ๊บสามนิ้วอยู่นี่ใช่ไหมไกลไลท์นั่นก็ตัดต่อ เชื่อมต่อไปส่วนด้านข้างสุดเนี่ยต้องเชื่อมกับขอบที่เราตั้งขึ้นไว้ครั้งแรกอ่ะเนี่ย ทีนี้ต้องฝืดครับมาฝืดฝืดไม่ต้องตัดอ่ะไม่ต้องตัดหัวหุ่น แค่มาฝืดเป็นทำท่าแค่ดึงผมเป็น ตัดหัวหุ่นทิ้งเสียดายตายซื้อผมยาวๆมาตัดทิ้งแบบนี้ อ่าแบบนี้ครับ
พี่น้อยมีปากกา
อ่าให้เข้าใจ
มีปากกา
วิธีการตัดแบบนี้นะวิธีการตัด แบบนี้สามนิ้วเหมือนเดิมไล่รอบๆอันนี้ก็ถือว่าความยาวเท่ากันจะจับที่ไหนก็สามนิ้วจะจับที่ไหนก็สามนิ้วครับจับที่ไหนก็สามนิ้วอ่าพอเราไล่เสร็จปุ๊บ นะ มันจะมีขอบอยู่ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่ หวีที่สองกับไอ้มือเราเนี่ยบางทีมันหนีบไม่ถึง
ตัดผมเหรอ
มันหนีบไม่ถึงไม่ถึง
อ่าตัดนักเรียน
อ่า มันหนีบไม่ถึงทีนี้เราต้องมาไล่กับหวีละ
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
ใช้หวีมาไล่ขอบ
ฮะ ตรงนักเรียนรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
อ่าใช้หวีมาไล่ละ อ่ะที่มือเราเนี่ยมันหนีบไม่ถึงเมื่อกี้ตรงเนี้ยมือเรามันไม่ถึงบางทีผมสั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละเราต้องใช้แบตเตอรี่ตัดก็ได้หรือใช้กรรไกรมาไล่ขอบ ไล่ขอบที่มือเราที่หนีบเมื่อกี้เนี่ยหนีบไม่ถึง อ่าแบบนี้รอบๆเลยนิดหน่อย รอยต่อตรงเนี้ย อืม ต่อตรงเนี้ย พอเราได้แล้วทีนี้ขั้นตอนต่อไปคือซอย ตัดความยาวนะกรรไกรตัดมันจะมีขั้นตอนการซอยผมกรรไกรตัดตัดความยาวที่ต้องการลูกค้าต้องการแค่ไหนตัดแค่นั้นถ้าลูกค้าตัดสั้นวันนี้ก็ตัดไปเลยยกตัวอย่างอันนี้
นึ่งตัวตัวรับให้ดี
ฉีดน้ำให้เปียก
ที่เราก็มือ
ทีนี้การซอย กรรไกรซอย
ก็เนี่ยเออโอ้ใหญ่กว่านี้เยอะ
อ่า ทีนี้
เงิน
หลายๆคนการสอยผมเนี่ย นะ การสอยผมเนี่ย มันเป็นอย่างนี้บางคนเริ่มต้นไม่ถูกจะเริ่มตรงไหนดี เริ่มตรงไหนดี ง่ายๆเลย ง่ายๆเลยเริ่มจากข้างหน้าเหมือนจะตัดทรงนักเรียนน่ะตัดยังไง ข้างหน้าเราตัดทรงนักเรียนตัดยังไงเราต้องยกไหมเอาหวีแรกเลยเหมือนแบบนี้ใช่ไหม ลักษณะรูปตู้หวีไหม อยู่หวีตู้หวีเนี่ยจะวางควางอยู่ประมาณลักษณะรูปตู้หวีใช่ไหม ตัดอย่างนี้ครับดึงขึ้นเหมือนตัดทรงนักเรียนเลยแค่เราสับปลายปลายผม แบบนี้ ครับตักยกขึ้นมา ตักโคนยกขึ้นมา ซอยตักโคนยกมาซอยอ่ะซอยเสร็จปุ๊บหวีเข้ารูปทรงเดิมเช็ค เช็คแบบนี้ หนาอยู่ไหมอ่าตรงนี้ ตัดต่อจากตรงนี้ปุ๊บเราต้องต่อแบบนี้ไหมเวลาตัดทรงนักเรียนเนี่ยเราเริ่มจากข้างหลังไปข้างหน้าใช่ไหม ได้เหมือนกันครับเราจะเริ่มจากข้างหลังก่อนสอยแล้วไปเหมือนทรงนักเรียนเลยได้เหมือนกัน เนี่ยสมมติเราเริ่มจากด้านหลังอ่ะถอยซอยจากตรงนี้ก่อน แต่ทรงนักเรียนเราต้องเริ่มตรงนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วมาเริ่มต่อใช่ไหมแถวที่สองซอยต่อเสร็จแล้วปุ๊บแถวที่สามซอยต่อใช่ไหมอ่าทีนี้มามาข้างหน้ายกไหม ยกแล้วก็สับปลายๆใช่ไหมทีนี้ครับเนี่ยเสร็จแล้ว อ่า เนี่ยข้างนี้เสร็จแล้ว อ่า ข้างนี้เสร็จแล้ว
นี่ลมแรงๆ
อ่ะ
ปูกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไว้
ปูมันเร็ว
ไว้เดี๋ยวไปซื้อเสื้อมาอีกก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวหลัง
ข้างนี้เสร็จแล้วอ่ะ มาฝั่งนี้
เดี๋ยว
ถ้ามันมีแบบเป็นหลักเป็นการนะครับไม่
โอ้ยพี่เชือก
อยู่ไหมอยู่อ่ะ
งั้นเราจะ
กับแตงนี่อยู่ถ้าแตงนี้ไปก็
ไปเปลี่ยนแล้ว เสร็จแล้ว
นัวกับตอนนู่ตอนนู่นเลยอะ
อ่ะ ทีนี้ เราจะเริ่มยังไงดีเราจะเริ่มมาข้างหน้าถอยไปข้างหลัง
เหรอ
ก็ได้หรือจะเริ่มจากข้างหลังไปข้างหน้าก็ได้ ทีนี้เวลาผมสอนทรงนักเรียนเนี่ยถ้าเข้าใจกันวางหวีตัดทรงนักเรียนปุ๊บใช่ซอยได้เลย แล้วก็ใช่ตัดด้วยกรรไกรก็ได้เลยสอนทรงนักเรียนทีเดียวคุณตัดผมข้างบนตัดกับปัตเตอร์เลียนก็เป็นตัดกรรไกรก็เป็นซอยก็เป็นสอนทรงนักเรียนทีเดียว มันทะลุเลยอ่ะมันทะลุเลยครับเนี่ยถ้าเข้าใจทรงนักเรียนปุ๊บทะลุเลยตรงเนี้ยตัดเป็นครับคุณใช่ตัดก็แบบนี้ครับ ใช่ตัดก็แบบนี้จะใช่กรรไกรตัดอ่ะ คุณหวีขึ้นมาแล้วกรรไกรตัดแบบนี้ครับลักษณะหวีอยู่อย่างเงี้ย ใช้กรรไกรตัดก็เป็นแล้วก็เริ่มใหม่หวีขวางลักษณะรูปตัววีครับตักโคนดึงขึ้นมาตักโคนดึงขึ้นมา แล้วก็หวีเข้ารูปเดิมเช็คเพื่อที่จะเช็ค เช็ค อ่า แบบนี้ถ้าเรา ส่งนักเรียนเข้าใจเนี่ยมันมันได้หมดเลยการตัดผมข้างบน การตัดผมข้างบนการอะไรเนี่ยมันได้หมดเลย อ่าเนี่ยการหวีผมนะหวีอย่าเอาซี่หวีขูดหนังหัว นะแนบ แนบแล้วก็หวีหวีปุ๊บเอามือเราเนี่ยตามหลัง ตามหลังรูป รูปไปอย่างเงี้ยครับ มือเราตามหลังรูปไปอย่างเงี้ยหวีเสด้านหลัง อ่ะ โอเคในการซอยแบบนี้ อ่าได้แล้ว เราไล่ได้แก้ได้นะตรงไหนไม่เรียบร้อยเราก็ สับซ้ำได้ตรงไหนหนาเป็นก้อนอยู่เป็นดำอยู่เงี้ยเราใช้กรรไกรซอยเนี่ยทำให้มันขาวขึ้นได้นวลขึ้นได้ อ่านี่คือขั้นตอนครับ การตัดผมสี่ขั้นตอนนะขึ้นทรง แบบนวลตัด ซอยจบแล้วทำกี่ปีก็แบบเดิมสี่ขั้นตอน สี่ขั้นตอนเนี่ยเจาะลึกแต่ละขั้นตอนนั้นมันละเอียดยังไง เรียนอยู่แบบนี้ครับ สามวันก็ไม่รู้จะเรียนอะไรแล้ว นะครับแต่เรื่องอื่นไม่เกี่ยวครับ การโกนการการการใช้มีด การโกนหนวดนวดหน้าขนาดไม่ได้เกี่ยวกับการตัดผมเลย เพราะฉะนั้นเรามีเป้าหมายก็คือ การตัดผมนี่เจาะจงเรื่องตัดผม การใบมีดกับใบมีดแยกวิชาไป ไม่งั้นเราไม่ได้อะไรเลย การสอนก็เหมือนกันถ้าไม่เข้าใจทีละขั้นตอนถ้าไม่แยกสอนวิชาไปแต่เราจะจำไม่ได้ ตัดไปตัดไปงี้นี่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 ไล่ขึ้นไปกูจำไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่งเมื่อกี้ที่มึงทำไปอ่ะ เออ ถ้าแบบนี้คือโอ้กูจำได้ เริ่มต้นครั้งแรกกูจำได้ ครั้งที่สองกูจำได้ที่สามกูจำได้สี่กูได้ก็กูได้แล้ว นะครับ อ่าตอนนี้มึงอยู่ได้แล้วใช่ไหมลูกค้า มึงบอกว่ามึงอยู่ได้แล้ว โอเคโอเคอ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ของใคร เสร็จแล้ว
ขอบคุณมากครับอาจารย์
เอาไม่เป็นไรครับยินดีครับยินดีครับ
ครับ
ขอประสบความสำเร็จนะ สู้ๆ
นี่อาจารย์ใหญ่ด้วย ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณอาจารย์ใหญ่ด้วยเนี่ยอาจารย์ใหญ่เสียสละเห็นไหม
อาจารย์จะบอกเบอร์โทรไหมครับ
เอาเบอร์โทรเหรอศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์สองเก้าศูนย์นะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ด้วยนะครับ เขาใช้